มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ มีการสอบถามนะครับ บอกว่า เหรียญสองบาทสีเงินเลิกผลิตแล้วตั้งแต่ปี ห้าสิบ อันนี้ข้อมูลถูกต้องนะครับ ข้อมูลที่ท่านคอมเมนต์ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเหรียญสองบาทสีเงินผลิตออกมาแค่สามปีพศนะครับ ปี สี่แปด ปี สี่เก้า แล้วก็ปี ห้าสิบ นะครับ พอเริ่มเป็นปี ห้าหนึ่ง อ่านี้นะครับ ตัวอย่างชัดเจนนะครับ ข้อมูลถูกต้องนะครับ ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ เป็นสีเงินนะครับ พอเริ่มเป็นเป็นปี ห้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ สีเงินผลิตแค่ปี ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ข้อมูลผมก็ถูกต้องนะครับ ข้อมูลถูกต้องทั้งสองฝ่ายนะครับ ข้อมูลของผมผมบอกว่าผมรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ คุณสมบัติของเหรียญตัวนี้ก็คือจะต้องแม่เหล็กดูดติดนะครับ ถึงจะขายได้เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ รับซื้อตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ สีเงินตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ของแปลกของหายากมันมีราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบปกติ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ที่เขาผลิตออกมาแบบปกติอ่ะ อันนั้นอ่ะ ยังไม่มีราคานะครับ เล่นกันไม่ถึงสิบบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ย้ำนะครับว่ารับซื้อเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิต และมีผิดพลาดออกมาจริงๆ ย้ำนะครับว่าผิดพลาดออกมาจริงๆนะครับ เหรียญนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าเป็นเหรียญผิดพลาดแล้วมีการพบเจอจริงๆนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินที่ไม่ใช่ปี สี่แปด ปี สี่เก้า แล้วก็ปี ห้าสิบ ย้ำชัดๆ ไม่ใช่ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะครับ นี่นะครับ ใครเจอแบบนี้สีเงินตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ขึ้นไป แล้วแม่เหล็กดูดติดแบบนี้รับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ รับซื้อจริงนะครับ เหรียญจริงก็มีให้ดู เชื่อผมนะครับ เนี่ยเหรียญจริงผมก็มีให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ